ด็อกทำไงดีเนี่ย ลมฉันลมติดอยู่ที่ตรงนั้น ไม่เป็นไรเลยมอร์ตี้ฉันจะช่วยนายเองโดยการย้อนเวลากลับไปที่นั่น โอ้ขอบใจด็อก คุณช่วยผมไว้ ขอเสนอ ด็อกแอนด์มาร์ตี้ อ่า อ่า โอเคด็อกผมเอานี่มาแล้วแล้วเราไปย้อนเวลากลับไปเมื่อไหร่ล่ะเยี่ยวไม่นะ เครื่องของฉันมันไม่พร้อมล่ะ ต้องมีใครเลียไข่ฉันอะไรกันนะ คุณต้องคุณผมต้องให้ได้ใช่นายต้องเลียไข่ฉันมอร์ตี้โอเคก็ได้ เร็วเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยนายจากว่าวนั้นได้นะ ดูสิปากนายมันอยากจะเลียไข่ฉันเมื่อไหร่กันเนี่ยเร็วเข้าเลียไข่ฉันเดี๋ยวนี้นะ โอเคได้ริก ผมจะช่วยคุณเองโอเคเร็วเข้ามอร์ตี้นี่ไม่มีเวลามากแล้วนะ นี่มันช้าเกินไปแล้วนะโอ้โอเค งั้นผมจะเลียไข่คุณให้ลงไปเลย โอเคแย่ทางนั้นแหละโอ้เยี่ยมไปเลย สามสิบนาทีต่อมา ไม่ไม่ใช่สามสิบนาทีโอเคมอร์ตี้พวกเราถึงแล้วงั้นได้เวลากำจัดเจ้าคนที่เอาต้นไม้มาปลูกแล้วแล้วเราหามันอยู่ที่ไหนล่ะฮะ เออมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ เราต้องหาคนที่อะไรไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละมอร์ตี้แต่ว่าเราต้องหาคนที่อยู่วันเดี๋ยวนี้ เร็วเรียกไข่ฉันเราต้องเรียกไข่ฉันแล้วเราต้องมีเวลาที่เราจะต้องต้องเลียไข่ฉัน ดูดิปากนายมันอยากเลียไข่ฉัน ต้องเลียไข่ฉันเร็วเราต้องเลียไข่ฉันทางเดียวเท่านั้นมอร์ตี้ที่เราจะเจอผู้ชายคนนั้นได้เลียไข่ฉัน เร็วมอร์ตี้ไปทางเดียวเท่านั้นเออโอเคผมจะเลียไข่คุณเอง นั่นแหละเราจะเจอแล้วแหละเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องเลียไข่ก็ได้กูล้อเล่นเองแหละเราจะต้องเลียไข่ให้คนนั้นไปให้ได้เลยล่ะแล้วก็ตายห่า เออฟังดูเลวร้ายจังเลยนะโอเคผมจะเลียไข่คุณเอง โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยนะโอ้ไม่ไอ้แหละไม่นะ จะทนฟังไม่ไหวแล้วจะอยากตาย เออ เยี่ยมเลย โอ้โอ้ นายทำได้มาร์ตี้นายช่วยฉันจากว่าวได้ ว้าวขอบใจ เลือกผมช่วยคุณใช่คุณช่วยผมไว้ขอบใจมากเลยล่ะ มากเลยล่ะด็อกคุณช่วยผมไว้ ว้าวเอาละแล้วเล่นว่าวให้มันมันไปเลยนะมาร์ตี้